สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้มีสาย PE นะครับ สาย PE เข้ามานะครับ สั่งมาช่วงนี้อยู่ในช่วงทดลองนะครับ ลองดูสินค้านะครับ ก็เห็นเขาบอกว่าใช้ดีนะครับ ก็เลยสั่งมาดูนะครับ เป็น PE Max นะครับ Max Super นะครับ นี่จะเป็นถักสีนะครับ ถักสี ถักสีนะครับ นี่ครับ แพ็กเกจสวยงามนะครับ ดูการเก็บม้วนของสายของเขานะครับ เป็นกล่องนะครับ กล่องตลับอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายครับ นี่จะเป็นเบอร์ 4นะครับ นี่ผมเอามามีเบอร์ 3นะครับ เบอร์ 3กับเบอร์ 4นะครับ นี่ครับกล่องครับ แพ็กเกจสวยงามนะครับ แกะนะครับ นี่ครับ เปิดตลับออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ครับ ของดีคุณภาพดูแพ็กเกจนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นม้วนนะครับ อันนี้ 100 เมตรนะครับ เบอร์ 4นะครับ ที่ผมใช้ทั่วไปนะครับ ก็เก็บนะครับ ใส่ตลับไว้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ม้วนละ 90 บาทนะครับ ม้วนละ 90 บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ตรงนี้ก็มีสายออกมาให้ได้นะครับ นี่ตรงนี้ครับ ม้วนละ 90 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ มีเบอร์ 3กับเบอร์ 4นะครับ เป็น PE ถักสีนะครับ ก็สำหรับยิงปลานิลปลาพื้นบ้านเรานะครับ นะครับ ช่อนปลานิลนะครับ ได้สบายนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาครับ สวัสดีครับ